สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากนำเสนอข่าวที่เป็นมงคลและเป็นข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ติดอันดับ หนึ่งร้อย ผู้ทรงอิทธิพลแฟชั่นไทยจากนิตยสารโวก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงติดทำเนียบ หนึ่งร้อย ผู้ทรงอิทธิพลแฟชั่นไทย จากนิตยสารโวกประเทศไทย เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ที่เพจ Facebook Vogue Thailand ได้เผยแพร่การจัดทำเนียบบุคคลผู้ทรงอิทธิพล ในอุตสาหกรรมแฟชั่นในประเทศไทย หนึ่งร้อย คน เพื่อฉลองครบรอบเล่มที่ หนึ่งร้อย ของโวกประเทศไทย โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เป็นหนึ่งในรายชื่อทำเนียบดังกล่าว Vogue Thailand ระบุว่า พระองค์ทรงเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมแฟชั่นในประเทศไทย ทั้งในฐานะดีไซเนอร์ ผู้ก่อตั้งแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกและ เอสโฮเม ที่สร้างชื่อในระดับสากล จนต่างประเทศกราบทูลเชิญเสด็จไปเปิดนิทรรศการจัดแสดงณกรุงปารีส ด้วยพระวิสัยทัศน์ในการออกแบบ ตลอดจนการปักเย็บที่ประณีตพิถีพิถันเทียบเท่ามาตรฐานของห้องเสื้อโอกูตูของฝรั่งเศส จึงเป็นการยกระดับคุณภาพผลงานของดีไซเนอร์ไทย ให้ทัดเทียมแบรนด์ระดับโลก นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเล็งเห็นความสำคัญของผ้าไทย ทรงอนุรักษ์และต่อยอดผ้าไทยอย่างจริงจัง ทั้งยังทรงออกแบบลายมัดหมี่ชื่อผ้ามัดหมี่ลายของเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี พระราชทานช่างทอผ้าเพื่อนำไปใช้สร้างรายได้และอาชีพที่ยั่งยืนให้กับชุมชนทอผ้าทั่วประเทศ สำหรับ หนึ่งร้อย บุคคลที่มีรายชื่ออยู่ในทำเนียบดังกล่าว ยกตัวอย่างเช่น อาริยาเอฮาเกตหรือชมพู่ อุรัสยา สเปอร์ปันหรือยาย่า คิมเบอรี่ แอนโวเทมัส ดาวิกาโฮเน่ หรือใหม่ นิษฐาจิระยั่งยืนหรือมิว พัชราภาชัยเชื้อหรืออ้ำ ราณีแคมเบลหรือเบลล่า ลลิสามโนบาลหรือลิซ่า มาริโอเมาเรอร์ เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร ชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่ง และซันนี่สุวรรณเมธานนท์เป็นต้น และในวันนี้ได้มีการเผยแพร่เรื่องการออกแบบคอลเลกชันพิเศษเอาใจกลุ่ม แอล จี บี ที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเผยโฉมคอลเลกชันทรงออกแบบแบรนด์สิริวัณณวรีเพื่อร่วมฉลอง Pride Month เปิดตัวคอลเลกชันพิเศษสิริวัณณวรี Pride ซึ่งถือเป็น Pride Collection ครั้งแรกของแบรนด์สิริวัณณวรี Pride ประกอบไปด้วยสินค้า สิบ รายการ ภายใต้สินค้ากลุ่ม Ready to Wear นำโดยเสื้อยืดยูนิเซ็กสีขาวและสีดำพร้อมลายพิมพ์สัญลักษณ์แบรนด์ด้วยซิลิโคนสีรุ้ง กระเป๋าถือผ้าแคนวาส หมวกแก๊ปและหมวกบักเก็ตที่มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำ ประดับด้วยงานปักสีสันสดใส และมีความละเอียดประณีตตามแบบฉบับของสิริวัณณวรี และที่พลาดไม่ได้คือผ้าพันคอชีฟองลายกราฟิก ทรงออกแบบประจำสิริวัณณวรี Pride Collection เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนชุมชน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวก รายได้ส่วนหนึ่งของการขายจากคอลเลกชันนี้ จะมอบให้กองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นสุทธนารีนาถ เพื่อช่วยลดการติดเอดส์สภากาชาดไทย เพื่อใช้ในโครงการแพรพระองค์โสม หรือ Princess พี อาร์ อี พี รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของ สิริวัณณวรี ดอท คอม สแลช คอลเลกชัน สแลช สิริวัณณวรี Pride นี่เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเจ้าฟ้าองค์น้อยของเรานะครับ ที่เป็นผู้มีพระปรีชาสามารถในเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าและแฟชั่นสู่ระดับโลก Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ